สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องช่างเก่งบรบือเช่นเคยนะคะ วันนี้จะอัปเดตการทำงาน การ ประกอบรถ ที่รอนำส่งลูกค้านะคะ หลายคนถามว่าร้านช่างเก่งมีหน้าร้านไหมตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้เราเปิด ร้านอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งนะคะ หมู่เก้าตำบลหนองสีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม มีการจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องนะคะ มีใบอนุญาตประกอบการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ร้านนะคะ เจ้าของร้านชื่อชมัยพรพลยพันธ์นะคะ ช่างเก่งจะเป็นแค่ลูกน้องนะคะ วันนี้เรา พามาอัปเดต รถของลูกค้าแต่ละคันนะคะ ตอนนี้เข้าแถวอยู่เยอะมาก คันนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะคะ เป็นรถไฟฟ้า เอามาซ่อมบำรุงนิดหน่อยค่ะ น่ารักเชียว อันนี้ช่างเก่งนะคะ กำลังทำงานค่ะ กำลังเร่งให้ลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ ช่างก้อยนะคะ ช่างก้อย ฉายาช่างก้อยหำหวานนะคะ <laughs>
ชอบเพลงไหน ฟังเพลงนั้น ฟังเพลงโปรดได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาคั่นและฟังแบบออฟไลน์ด้วย
นี่เป็นบรรยากาศ การทำงานนะคะ
Spotify Premium โอกาสสุดท้าย สาม เดือนเพียง เจ็ดสิบสอง บาท ยกเลิกได้ทุกเมื่อ แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
ตอนไหนไม่ชอบ
ช่างเก่งรถคันนี้ส่งที่ไหนคะ
รถคันนี้ส่ง อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
คันนี้แวงน้อยนะคะ วันนี้อัปเดตกันเลยว่าของใครถึงตรงไหนแล้วนะคะ อันนี้ส่งที่ไหนคะ
อันนี้ส่ง บึงกาฬครับ
อ๋อ ของคุณพ่อที่บึงกาฬนะคะ
โซ่พิสัย
โซพิสัยคุณพ่อทำสวนยางพาราค่ะ ถึงนี่แล้วนะคะ คุณพ่อเดี๋ยว ซื้อล้อมาใส่ก็เอาลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็พ่นสีทำสีนะคะ คันนี้ราคาช่างเก่ง
อันนี้ จังหวัดหนองคาย
หนองคายนะคะ
อำเภอเมือง
ค่ะ คันนี้ หัวเครื่องเป็นมือหนึ่งเหรอคะ
หัวเครื่อง อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์มือสอง
อ๋ออาร์ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้ กำลังหาจัดหาซื้อเครื่องให้อยู่นะคะ แต่ละเครื่องเราต้องหาแบบใจเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าก็ต้องเช็คสภาพเช็คเครื่องด้วย คันนี้ราคาช่างก้อยส่งไหนคะ
อะไร
กาฬสินธุ์
อ๋อ คันนี้กาฬสินธุ์นะคะ ที่กาฬสินธุ์มีสองคันนะคะ มาพร้อมกัน กำลังทำไล่ไล่เรียงกันไปนะคะ ช่างก้อยทำอะไรอยู่คะ
อ๋อทำชุดพันไอ้ไอ้พันหน้าครับลง
อ๋อ ผ่านหน้านะคะ
กันชักกันชัก
ช่างก้อยโอนไวนะคะ ช่างก้อยโอนไวโสดนะคะ โสดโสด
โสดโสด
<laughs> นะคะ อัปเดตการทำงาน มีหน้าร้านจริงไหม มีจริงนะคะ จดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องนะคะ จดทะเบียนถูกต้อง แต่ไม่ใช่ชื่อช่างเก่งนะคะ ช่างเก่งเป็นเป็นแค่ลูกน้องค่ะ ถามว่ามีเงินเดือนไหม ช่างเก่งมีเงินเดือนไหม เงินเดือนกี่บาท ช่างเก่งมีเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คะ
วันละขวด
<laughs> ได้แค่นั้นนะคะ ได้แค่ข้าวกิน แล้วก็พักอาศัยนะคะ เงินเดือนไม่มีค่ะ
เงินเต็มเป๋าแล้วเต็มเป๋า
<laughs> ไม่เหมือนช่างก้อยนะคะ ช่างก้อยนี่โอนไวเงินก็เต็มเป๋านะคะ แม่ขายนาได้สามล้านค่ะ ตอนนี้ใช้ใช้ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
หาหาแฟนอยู่นะคะ อันนี้เป็นหัวเครื่องของลูกค้า สั่งมือหนึ่งนะคะ อันนี้ นะคะ เก็บไว้ให้อย่างดีนะคะ นี้จะเป็นคิวงานลูกค้านะคะ เต็มกระดานแล้วค่ะ วันนี้อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่วันหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ